สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้TONO Channel นะครับ กับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่ฟ้านะครับ
ค่ะยินดี
เจ้าของสวน
บอนไซหลังบ้านพี่ฟ้าค่ะ
บอนไซหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับ เอาวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องว่า การทำการกว่าจะมาเป็นพี่ฟ้ากว่าจะมาเป็น บอนไซหลังบ้านเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง หรือว่า ใครคนทั่วไปที่อยากขายบอนไซหรือว่าอยากเลี้ยงบอนไซ จะต้องทำยังไงจะเริ่มต้นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะให้พี่ฟ้ามา อธิบายแล้วก็แนวทางสำหรับคนที่อยากทำอาชีพนี้นะครับ เพราะ การขายบอนไซเนี้ย มันก็ตอนนี้ก็มีน้อยใช่ไหมพี่ฟ้า
ใช่ค่ะน้อยผู้ยิ่งผู้หญิงขายยิ่งน้อย
มีน้อยนะก็ ยิ่งผู้หญิงนี่ยิ่งน้อยเลย เพราะผมก็เห็นแค่สองคนนะตอนนี้ <laughs> ก็มีน้องก้อยกิ่งก้านใบกับนี่แหละสวนพี่ฟ้า
ค่ะ
โอเคครับพี่ฟ้า ชอบบอนไซมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆแล้วชื่นชอบบอนไซมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะว่าพ่อก็เป็นคนราชบุรีแล้วคือก็เห็นทางบ้านทางญาติเราเนี่ยค่ะที่ทำบอนไซกันแต่ว่าเหมือนที่ว่าอะไรมันอยู่ใกล้ตาอะไรที่มันอยู่ใกล้ตาแล้วเราก็เลยแบบเห็นจนเป็นเรื่องชินชาแล้วก็ไม่ได้สนใจมัน
แต่เด็กเลย ราชบุรี อ๋อ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ก็เป๋ไปทำธุรกิจอย่างอื่นเนี่ยค่ะตามที่เราเรียนมาไปทำอาชีพหลากหลายแต่ในขณะนั้นเราก็เริ่มกลับมา อ่ากลับมามองบอนไซว่าเอ๊ะทำไมเรากลับบ้านไอ้ต้นที่เราเคยเห็นเนี่ยจากไม่สวย ทำไมมันสวยขึ้นมันผ่านไปแต่ละปีเอ้าต้นเดียวกันเหรอมันเริ่มสวยสวย
อ๋อ
แล้วเรามองว่าเอาทางบ้านเราเขาก็ขายต้นไม้กัน พอมาวันหนึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเราเบื่อกับอาชีพที่เราทำเราอยากจะเริ่มธุรกิจบอนไซเนี่ยค่ะเริ่มทำเราไม่อยากเป็นแค่คนขายเราอยากเป็นคนที่ทำไม้เป็นสร้างไม้เป็น
อืม อืม อ๋อ อืม
ก็ก่อนหน้าที่จะขายนะคะพี่ฟ้าเริ่มฝึกการทำบอนไซ
ฝึกทำบอนไซ
ใช่ค่ะจากต้นเล็กๆเลย
จำจำได้ไหมครับว่าทำต้นอะไรพี่ฟ้าตอนนู้น
เพมหน้าค่ะ
ตอนนู้นก็เริ่มเพมหน้าเลย
เพมหน้าไต้หวันใช่ค่ะเพราะเพมหน้านี่มันเป็น basic ที่มองว่ามันง่ายแค่กิ่งก้านนะคะตัดลงไปปักอะ
อ๋อ
มันก็ติด
อืมคือปักติดเนาะ
ใช่ค่ะมันปักติดทุกกิ่งเลยอะค่ะ
อืม
เลยมองว่ามันฝึกจากตรงเนี้ยเพราะว่าเพมหน้าเขากิ่งก้านเขาโตไวมันสร้างง่ายด้วย
เริ่มจากเพมหน้า อ๋อแล้วก็จากเริ่มจากชอบก็เดี๋ยวทำยังไงถึงจะถึงได้มาเป็นแม่ค้า
เอ่อ เริ่มจากชอบแล้วก็คือเหมือนกับว่าพอเราเริ่มทำใช่ไหมคะเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยอันนี้พี่ยกให้ดูก็ได้นะคะ
อ๋อนี่
เนี่ยอันนี้มันจะใช้จากปักชำนะคะนี่ให้ดู
นี่ อืม
จะเห็นว่าต้นเนี้ยพี่ค่อยๆทำเอ่อถ้ามองตรงนี้จะเห็นว่าพี่กรีดพี่ใช้คัตเตอร์กรีดกรีดเพื่อให้เขาโตนะคะแล้วก็เป็นการจัดรากเล็กๆนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเราก็เริ่มตั้งใบเริ่มตั้งใบเริ่มตั้งกิ่งทดไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ถามว่าที่มาเป็นธุรกิจนะคะคืออันนี้เป็นตัวอย่างการสร้างนะคะกว่าจะให้มันมาสวยแบบเนี้ย
อืม
จะเห็นใช่ไหมคะว่าเราเริ่มกรีดลงมายันราก
อืม อืม
อันนี้คือก็ค่อยๆปั้นถ้าเราจะทำเพื่อประกวดเนี่ยค่ะค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าจะทำเป็นธุรกิจก็เริ่มจากว่าเอ่อ
อ๋อ
เราไม่พูดเรื่องเงินทุนดีกว่าเราเริ่มจากต้นเล็กๆที่เราเริ่มสร้างกันเองเนี่ยค่ะเราก็ขายในกลุ่มเพื่อน
อืม
ขายในกลุ่มเพื่อนว่าเอ้ยใกล้เทศกาลใกล้อะไรเนี้ยอยากได้ต้นไม้เอาเป็นของขวัญของฝากไหม
แต่ แต่ก่อน แต่ก่อนไม่ได้ขายอยู่นี่เหรอครับพี่ฟ้า
ไม่ค่ะที่ฟ้าขายอยู่คือแบบขายในกลุ่มอะ
อ๋อ
ขายอยู่ในกลุ่มตัวเองเรามีเฟซเรามีไลน์เราก็ส่งให้เพื่อนๆดูอยากได้ไหมเนี่ยเราทำไม้เองนะเราก็ตกแต่งให้ด้วยอย่างสวนถาดเล็กๆมีตุ๊กตามีตัวตกแต่งในราคาแบบเบาๆ
อ๋อมี อืม อ๋อ ครับ อื
เนี่ยค่ะ
ม ๆ ๆ ก็ พอ พอ พอเริ่มจับทางได้ เอ๊ะ มันขายได้เงินอะไร ก็ ก็เริ่มขยับไซซ์ อย่างงี้เหรอครับพี่ฟ้าหรือยังไง?
ใช่ค่ะพอเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มไปได้ดีแล้วเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วว่าธุรกิจเนี้ยมันน่าจะไปได้ดีแล้วพี่มองว่าบอนไซมันไม่เหมือนไม้ทั่วๆไปคือว่าถ้าอย่างคนเล่นไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะลุ้นสีลุ้นอะไรใช่ไหมคะแต่บอนไซเสน่ห์ของเขาอ่ะมันอยู่ที่พี่มองว่าเขาเป็นเหมือนศิลปะอีกแขนงหนึ่งยิ่งเรายิ่งสร้างยิ่งสวยบางคนอาจจะมองแบบเป๊ะๆตามตำราเลยบางคนมาหาพี่อะกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งสามสำหรับพี่คือไม่มีสูตรตายตัว
อืม ครับ อืม
สวยในใจเราสวยในสายตาเราเรามั่นใจว่าเราชอบเราขายมันต้องมีคนที่ชื่นชอบฝีมือเราแล้วแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วแล้วแต่ใจเราสร้างด้วยเริ่มจากที่เรารักด้วย
อืม อือฮึ พี่ฟ้าคิดว่าตั้งแต่มาเป็นบอนไซหลังบ้านพี่ฟ้าเนี่ย ขายไม้ไปประมาณต้นแล้ว
โอ้
หลายร้อยไหม?
อย่าเรียกว่าร้อย
หลักพันนะ
พี่ว่าน่าจะเป็นพันหรือเกือบหมื่น
โอ้โฮ
หลายพันหรือเพราะว่าพี่พี่ขายพี่ทำธุรกิจนี้สิบกว่าปีแล้วนะคะ
เยอะเลยนะ อา สิบกว่าปีแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งทำนะครับ
สิบกว่าปีค่ะ ประมาณสิบหกปี
โอ้โฮ สิบหก ปีที่ขายบอนไซเนี่ยนะ
ใช่ค่ะบอนไซก่อนหน้าที่เริ่มมาทำต้นไม้หนึ่งใจรักใจรักแล้วอยากจะเปิดต้นไม้พี่ฟ้าไปเปิดที่ตลาดกลางคืนด้วย
อืม ขายกลางคืนอีก
ทีเนี้ยเปิดใช่ค่ะเปิดตลาดกลางคืนซึ่งแบบเอ่อเราลงไม้ทั่วไปเราลงบอนไซลงไม้ไซส์เล็กไม้ใบไม้แคมตัสทั่วไปหมดแต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบจุดอยู่แค่บอนไซอย่างเดียว
อือ แค่บอนไซ
เพราะว่าอย่างอื่นนะคะเราต้องซื้อเรามาขายแต่บอนไซ
อืม
เราสามารถซื้อจากตอมาสร้างแล้วค่อยๆไปเรื่อย
อ๋อ แล้วมันก็ยิ่งนานยิ่งสวยเนาะ
เรื่อยๆอย่างนี้ ยิ่งนานยิ่งสวยแล้วก็เจอมาทุกรูปแบบอะค่ะ
แล้วก็
ถ้าสำหรับคนที่อยากสร้างธุรกิจด้วยตัวเองอย่างเงี้ยหนึ่งคุณต้องคุณต้องคิดว่าถ้ามันไปได้ดีแล้วอะคุณสามารถเปิดร้านได้เลยนะคะแล้วก็คุณต้องฝึกทำเอง
และ อืมต้อง
ฝึกทำเองให้เป็นทุกอย่างเกี่ยวกับบอนไซ
ถ้า ถ้าจะเปิดร้านนี้ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องบอนไซมาบ้าง
อย่างน้อยคุณต้องมีพื้นฐานเรื่องการเลี้ยง
การเลี้ยง
การเลี้ยงบอนไซการดูแลการป้องกันศัตรูบอนไซ
อ๋อ อันนี้สำคัญเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือบอนไซเนี่ยเอ่อมันไม่ใช่ไม้จบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นถ้าสมมุติว่าคุณจะขายไม้จบสมมุติว่าคุณยังไม่ค่อยมีความรู้อ่ะพูดแบบตรงๆว่าคุณซื้อเพื่อมาขายต่อแน่นอนคุณเอาไม้จบอย่างเงี้ยเขาเรียกไม้จบ
ครับ อา ครับ
ไม้จบไม้ประกวดราคามันค่อนข้างสูง
สูงมาก
มันค่อนข้างสูงเลยค่ะสำหรับไม้ที่ได้รางวัลประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะลดต้นทุนคุณคุณต้องเริ่มสร้างให้เป็น
เริ่มสร้าง
ค่ะคุณต้องสร้างให้ได้ถ้าคุณสร้างแล้วคุณปั้นเขาขึ้นมาได้คุณจะได้ราคากำไรเต็มๆจากฝีมือการทำของคุณ
ที่จริงก็ปีสองปีมันก็แป๊บเดียวนะครับเวลาเดินเร็วมากนะ
ใช่ค่ะ ต้นเนี้ยต้นนี้ถ้ากว่าจะได้อย่างนี้ก็น่าจะประมาณสามปีอะ
อืม
เพราะว่าถึงมันโตไวแต่การที่จะให้กิ่งก้านมันละเอียดแบบเนี้ยมันใช้เวลา
อืม
เนี่ยสามปีกว่าแล้ว
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นไม้ใกล้ตัวนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเป็นไม้โพเป็นโพ
ต้นโพ ข้างรั้วเกิดตามรั้วตามข้างถนนอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นโพที่เพาะจากเมล็ดนะต้นนี้โพเพาะเมล็ดนะ
พอพอมาเล็ด
ใช่ค่ะเป็นโพเพาะเมล็ดที่มันร่วงหล่นแถวบ้านเนี่ยแล้วเราก็เอามาจับทำ
อืม อันนี้ใครใครที่ ที่อยากขายอยากลองอยากลองเลี้ยงก็เอาไม้ตายย่างพวกแบบเนี้ยมามาลองดู
ใช่ค่ะแนะนำให้เริ่มจากไม้ไม้ที่ตายยากหรือไม้ตามข้างทางที่เราเจอพวกไกรโพไทรไกรก่างพวกนี้เพราะว่าต่อให้คุณขูดเขาอะให้รากเขาเหลือนิดเดียวยังไงเขาก็แตกค่ะ
น่าจะถูกนะ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไปจับไม้แพงไม้ประกวดต้นละสองสามหมื่นเนาะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะอันนี้ค่อยว่ากันไปทีหลัง
พอพอเริ่มมีความรู้แล้วก็
ใช่ค่ะ
ค่อยเริ่ม
เราค่อยเริ่มทำ
เริ่มขาย
ใช่ค่ะเริ่มขาย
นี่อย่างอย่างนี้อย่างนี้ก็
เนี่ยค่ะ
นี่อย่างนี้ก็งัดงา
อันเนี้ยค่ะ งัดมาค่ะ
งัดมาจากข้างทาง
งัดมาจากข้างถนนเนี่ยค่ะแต่อย่าไปเอาตรงกลางถนนนะเดี๋ยวรถชนตอนงัด
นี่ก็ อืมอันนี้ก็เอามาทำฟอร์มทำกิ่งให้สวยได้
<chuckles> ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็เริ่มจากอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่อยๆเหมือนกัน
ก็เริ่มจากนี้ได้
ใช่ค่ะ
พอเรามีความรู้เสร็จเราก็ค่อยไปหา จับไม้มาขาย
ใช่ค่ะก็คือ
หรือว่าก็จากที่เราสร้างเอง
ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะในความเป็นจริงอะพี่กล้าพูดได้เลยว่าเอ่อธุรกิจสำหรับบอนไซสำหรับคนที่ทำตอนนี้ยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบมีฐานลูกค้าเยอะนะคะมีฐานลูกค้าเยอะแล้วก็มีการเอ่อมีการแพร่หลายมีการแพร่หลายเกี่ยวกับว่าเขารู้จักร้านคุณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ในความเป็นจริงแล้วยากที่คุณจะทำไม้เพื่อขายไม้ของคุณเองมันอาจจะมีการต่อยอดโดยการรับมาปั้นต่ออย่างของพี่เนี่ยค่ะตอนนี้นะ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่อะเอาไม้โครงสร้างมาปั้นต่อแต่พี่จะไม่จับไม้ที่เต็มร้อยถ้าจับไม้เต็มร้อยเราก็จะปั้นแล้วเราก็จะขายให้ลูกค้าแบบในราคาแรงมากเลย
อืม อื ม ครับ ราคามันสูงมากนะถ้าไม้จบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณเอาไม้มาประมาณสักโครงสร้างหกเจ็ดสิบห้าสิบ
นี่นะเอามาอย่างเงี้ยนะเอามาปั้นต่อทำกิ่งต่อ
ได้ค่ะ ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยไม้ข้างทางเลยค่ะ
คือมันราคาเป็นเท่าตัวเลยเนาะถ้าจบแล้ว
ใช่ค่ะถ้าจบแล้วคือราคาค่อนข้างแรงเลยค่ะ
อืมอย่างอย่างนี้อย่างนี้ก็ขายหลักร้อย
อย่างเงี้ยก็ขายอยู่ใช่ค่ะประมาณหลักร้อยณตอนเนี้ย
หลักร้อย พอจบแล้วจบแล้วก็หลักหมื่นแล้วหลายหมื่นแล้ว
หลักหมื่นเลยค่ะ หลักหมื่นเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อนี่ก็
หลักหลายหมื่นเลยค่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางนะครับก็คือสรุปก็คือต้องต้องรู้จักไม้
ใช่ค่ะรู้จักไม้แต่ต้องถามตัวคุณก่อนว่าในการจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่
รู้จัก ไม้แต่ละชนิด
อยากให้เริ่มจากเอ่อสิ่งที่เรารัก
อืม
เพราะถ้าใจคุณไม่รักอะถ้าคุณแบบคุณชอบเพราะว่าเอ้ยคุณเห็นว่ามันขายแล้วมันได้เงินแต่ถ้าคุณไม่ฝึกทำใจคุณไม่รักอะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอะคือบอกเลยว่ายากพอพี่ฟ้าเห็นคนที่เข้ามาทำเห็นคนที่เข้ามาทำเห็นเพื่อนฝูงที่มาทำไม่นานนะคะก็จะค่อยๆไป
อืม อื
drop ไปเพราะว่าคุณขายไม้ได้แต่คุณไม่มีความรู้ตอบเขาเขายกไม้มาให้คุณเนี่ยเอ่อเขาซื้อไม้คุณไปไม่จบเขายกไม้มาให้คุณ
ม อื ม
เขาต้องการไม้เพื่อให้มันสมบูรณ์และสวยขึ้นเหมือนตามที่คุณบอก แต่คุณสร้างไม้ให้เขาต่อไม่ได้ เอ่อคุณสร้างไม้ต่อให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยความน่าเชื่อถือมันจะหมดแทนที่เราจะได้ขายฐานลูกค้าแบบกว้างใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็นคุณได้ลูกค้ามา
อืม อ๋อ ครับ
แล้วก็จะหยดเขาก็จะเข็ดละซื้อไม้ไปแล้วคนนี้ทำให้เราสร้างให้เราต่อไม่ได้
อืม เข้าครั้งเดียวไม่มาอีกเลย
เขาก็จะไปที่อื่นเลย
อ๋อ นี่ครับ ก็ ก็ที่จริงมันก็เหมือนจะไม่มีอะไรยากเลยนะครับ ก็เหมือนแค่
ไม่ยากค่ะ
ศึกษารู้จักต้นไม้ วิธีเอา เดี๋ยววิธีดูแล วิธีทำเบื้องต้นนะ ที่เดี๋ยวนี้ก็หาความรู้ได้ง่ายมากนะพี่ฟ้า
ง่ายค่ะแล้วก็ทางพี่ก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะสำหรับใครสนใจธุรกิจบอนไซ
อืม ธุรกิจบอนไซ
เอ่อปรึกษาได้นะคะเราให้คำแนะนำได้แล้วก็ที่สำคัญร้านพี่อ่ะเอาตรงๆเลยคือร้านพี่อ่ะจะมีพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายต่อเยอะมากค่ะ
เยอะ ใช่ครับก็ไปต่อ
เยอะมากค่ะแต่
อย่าง อย่างเช่น มะขามต้นนั้นก็ขายไปหกหมื่น
ขายอยู่แค่ ใช่ค่ะ
เขาไปต่อได้เป็นแสนเลย
เขาต่อไปได้เป็นแสนค่ะ
ดูครับ โอ้โฮ คือแบบ
แม้กระทั่งมะขามแคะเนี่ยเอ่อพี่ฟ้าขายให้น้องๆไปรับหลายๆต้นมะขามแคะที่เราใช้เสียบนะคะแต่อายุประมาณสามปีกว่าถึงออกขายได้เราปล่อยในราคาแปดร้อยเขาไปจับใส่กระถางตั้งลวดเขาขายได้สองพันกว่าบาท
อืม อ๋อ คือ คือเราไม่ ไม่เน้นกำไรมาก แต่ก็พออยู่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือบางคนที่อยากทำธุรกิจอันนี้นะคะแต่ว่าเอ่อยังไม่มีต้นทุนแต่อยากลองทำมันมันจะมีพวกเด็กนักศึกษาที่มาขอความรู้มาถ่ายแล้วก็พี่ครับผมอยากมีรายได้
ครับ อา อยากได้รายได้เสริม
เราก็บอกว่าสามารถเอารูปภาพของเราแต่ต้องขออนุญาตกันก่อนนะเอารูปภาพของเราไปสร้างสร้างของคุณเพื่อขายได้แต่เวลาคุณจะขายอ่ะคุณต้องทักมาถามพี่ก่อนนะว่าต้นนี้ยังอยู่ไหม
อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง หรือว่าเขาเขาเรียกว่าจับเสือ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องตกลงกันก่อนนะไม่ใช่แบบ
จับเสือมือเปล่า แต่เราอนุญาตค่ะ ใช่เราอนุญาตสำหรับคนที่ขอ
เอารูปไม้คนอื่นไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมิจฉาชีพได้
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ต้องคุยกันกับสวนก่อน
ใช่ค่ะอันนี้คือต้องต้องตกลงกันเพราะว่ามีบางคนบอกว่าเห็นเฟซคล้ายๆกันเห็นต้นไม้อันนี้บางทีก็จะมีคนรู้จักมีน้องหรือว่ามีมีญาติหรือว่ามีน้องๆที่มารับไปขายต่ออย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อ ครับ ก็
ยินดีให้คำแนะนำนะคะถ้าใครสนใจธุรกิจนี้ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะขอแค่สำคัญคือใจคุณต้องรักก่อน
อืมก็
พี่ฟ้าเริ่มธุรกิจนี้จากเงินแค่ห้าพัน
ห้าพัน บาท
ใช่ค่ะห้าพันบาทเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วค่ะการค้าขายไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่พี่บอกได้เลยว่าพี่อยู่ได้สบายๆกับอาชีพนี้
เริ่มจากห้าพัน อื ม อยู่ได้ครับ
แล้วก็พี่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ที่จริง
เลี้ยงลูก
ครับ ยิ่งพี่ฟ้านี้
ได้สบายมาก
มีลูกสาวที่แบบมีการงานที่ดีมากนะครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมต้องมาทำแบบนี้
<laughs>
คือลูกสาวก็มีคลินิกมีอะไร
ค่ะลูกสาวเป็นเจ้าของคลินิกศัลยกรรมเสริมความงามที่เชียงใหม่ค่ะชื่อกอซองคลินิกแล้วกอซองคลินิกอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ กกอซอง อ๋อเชียงใหม่
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งเขาซื้อตึกเปิดอยู่ที่ลำพูน
ลำพูน
ชื่อลอเรนคลินิก
โอ
เนี่ยลูกสาวทำศัลยกรรมเสริมความงามคนแม่ก็ศัลยกรรมเสริมความงามต้นไม้ไปค่ะ
้ แต่กับต้นไม้ อ๋อโอ้ วันนี้ครับ ก็ ก็ยังงงนะครับว่าพี่ฟ้ามาเนี่ย มาตากแดดตัดไม้ทำต้นไม้นี้ยังไงก็
ผิวไปแล้วค่ะเนี่ยค่ะแขนกับขาคนละสีไปแล้วนะคะพี่แต่บอกได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีใจรักนะคะอยากประสบความสำเร็จเนี่ยคุณใช้ความอดทนอย่างเดียวเพราะกว่าจะมีวันเนี้ยพี่ฟ้าอยู่ตลาดกลางคืนตลาดเช้าสารพัดที่พี่ผจญทั้งแบบฝนตกเอ่อเขาไม่ให้เราสร้างเต็นท์เต็นท์พังเปียกเละไปทั้งตัวพี่ผ่านหมดทุกรูปแบบเอ่อ
อืม
อุปกรณ์บางชนิดเอ่อพวกเต็นท์หลังคาหักทับกิ่งต้นไม้ที่เรากำลังทำสวยๆกิ่งหักราคาเสียเราก็ต้องกลับเอามาบ้านบางต้นแล้วมาปั้นใหม่
อืม
คือแบบบางคนจะมองว่าโอ้พี่ฟ้าอยู่ได้สบายพี่ฟ้าพูดได้นี่พี่ฟ้าประสบความสำเร็จแต่อยากจะให้มองว่าสิบกว่าปีที่แล้วพี่ฟ้ามีแค่ห้าพันพี่ฟ้าคือแบบคือแบบผ่านมาทุกรูปแบบอะค่ะกว่าจะมีวันเนี้ยในการฝึกทำต้นไม้แรกๆเราไม่รู้ไงคะเราไม่รู้แล้วเราแบบบางครั้งอะในช่องทาง YouTube บางทีเขาบอกไม่ละเอียดหรือบางทีเขาบอกมาแล้วแต่ทฤษฎีกับปฏิบัติคนละแบบ
ครับ อืม
ลองผิดลองถูกมาเยอะอะค่ะกว่าจะแบบทำเป็นจนทุกวันเนี้ยแต่ณตอนเนี้ยต้นไม้ทุกชนิดถ้าคุณยกมาให้พี่พี่ทำให้ได้หมดทุกต้นเลย
อืม อืม อืม
ทำให้ได้หมดเลยค่ะ
อืม ก็ นี่ครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่อยากมีรายได้ อยากทำเกี่ยวกับการขายต้นไม้
ค่ะ
ขายบอนไซนะครับ
ใช่ค่ะขอแค่ใจรักค่ะไม่ยาก
ก็ เริ่มจาก
ใจรักก่อนเลย
เหมือนพี่ฟ้านะครับ ก็คือรู้ มีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ แล้วก็รักต้นไม้นะครับ แล้วก็รู้นิสัย แล้วก็วิธีแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ อ่า การเอาบอนไซที่จะได้ราคาถูก ก็คือต้อง ต้องสร้างเป็นด้วย
สร้างเป็นด้วยค่ะ
เอาตอ เอาตอแบบเอาโครงสร้างมาทำต่อ อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ราคาที่ถูก
ใช่ค่ะ
พอเราสร้างจบแล้วก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นนะ เพราะมันยิ่งอยู่ไปมันก็ยิ่งสวยนะครับบอนไซ
คือไม้บอนไซมันยิ่งอยู่ไปมันยิ่งมันยิ่งสวยมันยิ่งได้ราคานะเอาตรงๆเพราะมันจะแน่นอย่างบางคนเนี่ยเอ่อสมมุติว่าคุณมาเจอต้นไม้ต้นนี้ตอนที่มันยังไม่จบอะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วมันไม่สวยแบบเนี้ยราคามันก็ถูกลงแต่ผ่านมาอีกสองปีเนี่ยไม้มันจบสมบูรณ์จนได้รางวัลอย่างเงี้ยแน่นอนว่าราคามันก็ต้องขึ้น
พุ่มจะยิ่งแน่นนะอืม ตอนนี้ก็มี
ขอให้เลี้ยงแค่ไม่ตายเท่านั้น <laughs> อย่าให้มันตายเท่านั้นพอ
ยังไม่ตาย ก็แหล่ง แหล่งหาซื้อบอนไซตอนนี้ก็มีเยอะนะครับ
มีเยอะค่ะมีเยอะ
มีเยอะ มีเยอะก็ ลองหาจับไม้ถูกๆไซส์เล็กๆมา มาขายดูก่อน แล้วก็
ถ้าถ้าสนใจจริงๆนะคะก็สามารถทักมาปรึกษาได้พี่มีพี่มีบอนไซสตาร์ทตั้งแต่ราคาร้อยหนึ่ง
อืมปรึกษาพี่ฟ้าได้เลย ร้อยเดียว
ร้อยเดียวที่ลูกค้าไปขายต่อหน้าร้านสองร้อยสามร้อย
อืมมี
หลากหลายชนิดเลยค่ะ
นู่นฝั่งโน้นนะ มีไซส์จิ๋วๆเต็มเลยของพี่ฟ้า
อยู่ฝั่งนู้นค่ะเยอะแยะเลย
มีไซส์จิ๋ว ไซส์เล็กๆ ไซส์หัดเริ่มต้นก็มี
ใช่ก็ม่วงเจริญที่เขาไปใส่กระถางขายแต่เก้าร้อยถึงพันกว่า
อืม
พี่ฟ้าเปิดให้ลูกค้าที่ตามมาจากเพจของ TONO แค่กระถางละสองร้อย
อืม
ฝั่งนู้นนะคะกำลังติดดอกเต็มเลย
นี่ครับก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็ใครสนใจหรือว่ายังไงปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ผมอาจจะคุยบอกไม่หมดนะ ก็
ค่ะทักมาถามหลังไมค์ได้
ก็ มาคุยกับพี่ฟ้าได้ พี่ฟ้าจะตอบทุกอย่างนะครับที่อยากรู้
ได้ค่ะยินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยนะคะ
ก็ ส่วนพี่ฟ้าก็อยู่เนี่ยครับ ที่ตลาดแกะ
ตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะ
ตลาดต้นไม้ ไก่คู่
ธัญบุรีคลองสิบสี่คุณ search คำว่าบอนไซหลังบ้านพี่ฟ้านะคะหรือว่าโทรมาก็คือศูนย์เก้าห้า ห้าห้าศูนย์ หกสี่ศูนย์สี่โทรตรงมาได้เลยค่ะ
ตรงเลยนะครับว่า
ยินดีบอกทุกคนนะคะไม่ยากเลยนะคะสำหรับผู้หญิงที่อยากประกอบอาชีพขายบอนไซ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับที่ให้ความรู้ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ